ฮัลโหลลุงหนึ่ง
ขอสายใครครับ
อยู่ไหนเนี่ยขอสายลุงหนึ่งครับ
อ๋อผมอยู่ตรงทะเลครับ
อยู่ตรงไหนวะน่า
ผมลอยอองตองอยู่ขอบ
อ๋อ
ทะเล
<laughs> โอเคแล้วโอเคละ
เดี๋ยว
โทษทีนะพอดีว่าผมมีกล้องส่องทางไกลน่ะเออ
ของเล่นใหม่เหรอวะ
ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่ผมต่อแขนต่อขาให้ลุงอีกครั้ง
เฮ้ย นี่ดูดิแขนขาไอ้ผมอีกแล้วเอ้ยเอาเรื่องมา
โอ้ เลือดปลื้ดเลยไหม
นี่โอ้โหไอเวทเฮ้ยกำลังจะเพิ่งต่อใหม่มันว่ายมาอีกแล้วตัวหนึ่งฉลามถอยเลยกูกูถอยเลย หินน้ำตื้นไว้หนึ่งหินน้ำตื้นไว้
เดี๋ยวผม ผมขอฟาร์มต่อแล้วกันนะ
แล้วผมต้องไปล่าปลาใหม่ผมจะหากินปลาฮะอะไรสิฮึ
เฮ้ยลุง Vehicle Engine Part อันนี้ปะเนี่ย
คืออะไรไอโคมันกินพาร์ทพลังงานเหรอส่วนพลังงานเหรอ
มันเป็นเอ่อเป็นเครื่องยนต์น่ะใช่ใช่เป็นเครื่องยนต์ของเราอาจจะเอาไปใส่เครื่องบินได้
ของ เออ แทงแทงแทง ใช่ใช่ครับจ่าต้องลองต้องลอง
อ่ะนี่ อันนี้อันนี้อันใหม่กูอันเบลเลอร์เลยแต่ลองดูซิว่ามัน craft ได้ยังไง story แล้วไปที่เครื่องบิน Aircraft Engine Part โอ้โหล็อกหมดเลยมัน
อ๋อมันมันต้องชิ้นส่วนมาคราฟเป็นของก่อนใช่ปะเอาค่อยไปใส่
มัน ใช่มันล็อกหมดมันล็อกหมดเลยว่ะลุง
อ๋อเป็นจังซี่โอ้
ผมว่า เรา craft เรือกันไหม
เราจะทำเรือเหรอ
ใช่เออทำเรือเลยล่ะ
นี่คุณข้ามขั้นไม่ทำแพแต่ทำเรือเลยเนี่ยนะ
ใช่ผมอยากทำเรือ
เย็ดเคโนอาโนอาว่าไปดิว่าเทพจ่าไหนว่ายังไงเอาอะไรบ้างเดี๋ยวผมผมเอามาหาอาหารก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
plankscape ผมต้องการ plankscape สองอันผมจำได้ว่าแถวนี้มี plankscape อันหนึ่งนะ
มองดีๆ เดี๋ยวหลามมันเอาไปอีกนี่ไง
นี่นี่สังกะสีสังกะสี
แอปเปิลฮันติ้ง
เอาสังเก็บสังกะสีมาก่อนแล้วโอ้โห <laughs> อันเบลอเลย
แต่กระสีที่มันอยู่ข้างเกาะนะ
ใช่ใช่ใช่
เออกระสีอยู่ข้างเกาะ
แล้วผมอยากได้แผ่นไม้อะอยากได้แผ่นไม้อะ
อ๋อแผ่นไม้เอ๊ะผมเจออยู่เกาะไหนวะ
ไม่ผม
ไม่ได้เก็บมาเหมือนกัน
ผมจำได้มันอยู่เกาะนี้แหละมีอันหนึ่ง
เกาะนี้เหรอเออใช่ไหมมันเหมือนมีแผ่นไม้นะ
เกาะนี้มันนี่ไง เจอแล้วแล้วก็ใต้เรือผมจำได้ว่าใต้เรือมี plankscape อีกอันหนึ่งอ่ะเก็บสังกะสีกัน
ใช่ใช่ใช่ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอาละ
เฮ้ย
เราจะต่อเรือกันแล้วลุง
ฝีมือ ยอดเทพจ่า
เราจะแล้วเราจะได้กินปลากันด้วยใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่ใช่ผมกำลังล่าล่าปลาแล้วอ่ะแล้วหอกกูค้างบนอากาศอ้าว
ฉัน ต่อเรือ
กูเก็บไม่ได้อ้าวเวท
ด้วยหัวใจ
อ้าวอ่ะ เออหอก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 ลูกพ่อกลับมาลูก หอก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 
เตรียมพร้อมเดินทางไป
หอก
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าใต้เรือมี
หอกบอมา
plankscape ไหม
อ๋อได้มาแล้วแต่ภาพเอาหายมาแล้วผมก็แทงแม่นกันนี่หว่า
หมายถึงแทงปลาเหรอ
แทงหวยเลยจ้ะ
อ๋อหุ้ยเก่งกันนี่หว่า
บอกเลยว่าคุณปลาดาวเลยกินได้แทงปลาดาวนี่
เอ๊ะ
ผมไม่กล้าลงน้ำลึกแล้วตอนเนี้ยอย่าไปจับปลานะเออแต่
เอ้ยนี่ไงโอ้โห plankscape สองอันพอดีเป๊ะ
กลัวฉลามงับขา
แจ่มแมวแวววับเลยลุง
ยอดแทบจ่าเอ้ยมันเอามาตายแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยปลา ปลา แร่เลยปลาทำไมมาอยู่ตรงนี้ลอยต๊อกป่องนี้ได้ไงโอเคมาไปเดี๋ยวเราไปย่างก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กินได้ดี ได้เท่าไหร่ไปย่างก่อน
เอออันนี้มันต้องกินน้ำได้ดิวะ เฮ้ย
กลับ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 
กินน้ำได้ว่ะลุง
ฮะ
อันนี้มันคือกระติกน้ำกินได้ทีหนึ่ง
น้ำ อันไหนอะ
เนี่ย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 
อ๋อได้ทีนึงแบบใส่เต็มเต็มอะนะแล้วแล้วได้น้ำเยอะปะ
ใช่ นี่ไง แล้วก็เก็บ
ได้น้ำ
เก็บได้
ได้น้ำเยอะปะ
ได้น้ำข้อหนึ่งอะปืดหนึ่ง
ข้อหนึ่งอ่าย่าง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 เนื้อนี้ขึ้นมาคุกแล้วโอเคกินได้ small crab
นี่นี่
มีว่าเทพจ่ามีเนื้อปูเล็กเฮ้ยของเต็มเลยว่ะ
ลุงลุงดูนี่ลุงดูนี่อ่าเวโก้วูดลาบลุงมีค้อนไหม
อะไรสิ hammer ไม่มีไม่มีนะแต่ hammer ยังไม่มีต้องต้องใช้ hammer ในการสร้างใช่ปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวสร้างเลยแล้วกัน hammer
สร้าง hammer hammer
อ๋อหินสองอันกับไม้อีกอันหนึ่งสบายสบาย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เชือกอันหนึ่งทำ hammer ได้
หินสองอัน
ในโลกคู่ขนานผมเคยมี hammer นะ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ใช่คู่ขนานผมแต่พอดีว่าไอ้ไอ้ไอ้โง่นั่นมันดันตายเนี่ย
มา
multiverse ผมจะตายหลายตัวแล้วจริงโง่ทุกตัวนี่นี่ผมนี่ผมเป็นเส้นทางหลักผมทำลายหลักเนี่ยตัวจริงผมเป็น
อะไร
secret timeline ผมอะ
อ๋อ secret
เออผมจะตายยากหน่อยตัวเนี้ย
อ่านี่ไง
ไอ้ตัวนั้นเออพวกนั้นเนี่ยโง่
ผมว่าผมรอเวลสี่แล้วทำไอ้นี่เลยดีกว่าแบบว่าเสริมเหล็ก
ไอ้เนื้อปลาอะไรได้เนื้อปลากัน skin ลอกเก็ดปลางับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่
นี่ได้แน่
อันนี้ทำได้เลยอันนี้ทำได้เลยจำจำ
เนื้อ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 นี่ย่างอันนี้อันนี้อันนี้พื้นเหรอแล้วมันจะลอยยังไงถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่ทำฐานลอยก่อนอะต้องค่อยวางนี้ข้างบนไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้ เอาเหรอมันต้อง
จะสร้างแพใช่ปะ
มันต้องเป็นฐานลอยก่อนเหรอ
สร้างถ้าสร้างแพมันจะมีฐานที่เป็นรูปขวาสุดเห็นปะขวาสุดนั่นคือเป็นพวกทุ่นลอยน้ำได้แต่อันตรงกลางอ่ะมันเขียนว่าเป็น
อ่า อ๋อ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นฟอร์แบบว่าเป็นพื้นเฉยๆ
อ่าอ่า I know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 
ซึ่งลอยน้ำไม่ ได้ อ่า
เดี๋ยวนะแล้วผมจะไปเอา
เรียกว่านั่นคือกระเบื้องอะที่คุณจะทำในเกมคือกระเบื้อง
เออแล้วผมจะไปเอาถังมาได้ยังไงอ่ะ
<laughs> เออว่ะนั่นก็น่าคิดนะถังถังที่มันให้ให้เราในการคราฟอ่ะ
ใช่ มันเราแล้วเราหยิบหยิบมาได้ยังไง
อันที่ดีที่สุดอะ อ๋อ ถังน้ำมันมันจะมีอยู่เกาะใช่ป่ะที่มันมัดมัดไว้อะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ลุงตรงนี้มีถังเนี่ย
มันมัดมันมัดมัดไว้เป็นเป็นเกาะในเกาะผมเคยเจอนะในเกาะไอ้ที่มีเรือหรือเกาะไหนวะมันใช่ใช่ใช่เราต้องฟันออกมาแล้วเก็บปะ
มัน มันมัดรวมกันมาเลย ฟันเหรอ
ฟันที่มันมัดมัดออกมาได้ปะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมเลยลืมลืมลืมสิ่งที่ต้องทำยี่ทะเลไม่โคตรมืดเลยน่ากลัวชิบหายไม่กล้าลง
เนี่ยตรงเนี้ยลุง เฮ้ยตรงนี้มีล้อนี่ไงเนี่ยทำไงถึงจะเอามันออกมาได้อะมันต้องมีวิธีดิวะ
ไม่กล้าลงเลย ดู
ลุงมีมีดคมๆไหม
ถ้าไม่งั้นเลเวลถ้าถังคุณเลเวลสี่เหรอเทพจ่าคุณสร้างได้เลยเหรอถัง
ไม่ไม่อันนี้เป็นล้อไม่อันนี้เป็นล้อไม่ใช่ถัง
รอคุณคุณสร้างได้คุณเลเวลสามแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นล้อสร้างได้เลย
รอสร้างได้เลยมีมะพร้าวอย่างหนึ่งอ่ะถ้าจะง่ายถ้าจะลองก่อนก็มีมะพร้าวกับเชือกมะพร้าวห้ากับเชือกหนึ่งอันนี้เลเวลสอง
ผมว่าเอาเป็นล้อเลยดีกว่าล้อ
แต่ยางก็ ยางยางก็น่าก็น่าสนใจเพราะทำได้เอาทำที่มันดีไปเลย
เออเป็นยางอ่ะเนี่ยเจอยางแต่ไม่รู้เอายังไงวะลุงทำไงดีวะเราต้องหาวิธีวะนอนก่อนแล้วกัน
ต้องหาวิธีต้องหาวิธีนอนได้เตรียมใกล้เช้ากันแล้วกันโอเคผมเก็บ
ตื่น
อันเนื้อปลาแล้ว
ตื่นมาค่อยคิดต่อ
อันนี้คุกแล้วคุกแล้วคุกแล้วโอเคไปนอนก่อน
เวนนมาสลีปเป็ดในเฮ้ยลุงอย่า
sleep อะไรสิเทพจ่า
อย่าทำผมสิ มันเสียวนะ
อืม ป้า คุณดูดีๆคุณอะทำผม
<laughs> ลุงมีมีดคมๆไหม
อ่ะ
ขวานเออลุงมีขวานนี่ว่า
อ่ะ อ่ะมีมีอ่ะอ่ะแทบจะอ่ะกินก่อนกินก่อน
อ๋ออ๋อคิดก่อนคิดก่อน
มื้อเช้ามื้อเช้ามันสำคัญ ขึ้นมาหน่อยนึงปลามตัวเล็ก กินน้ำกินน้ำคึบอ่าคนละสองกึบคนละสองกึบ สวยแล้วก็หยิบอันนี้ใส่นะ
ใส่ใส่ใส่
อ่าใส่ใส่
อ่า มาลุงเอาขวานแล้วตามผมมา
อ่า
แล้วถ้าเราเอาคราฟลอยน้ำอย่างงี้มันก็ลอยไปเรื่อยเลยดิ เอ้า
ก็ต้องทำทุ่นอ่ะปูน
ปูมันหนีบผม ปูตัวติดเดียว
ปูน้อย
<laughs>
<laughs> เหลือมึงไม่ตายดี อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเศษเรือ ไป มันอยู่ในไหน
เนี่ย
ใต้ท้องเรือล่ะ
เนี่ยลุง เนี่ยลุงจะเจอเลย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวแล้วหยิบยังไง
นี่ไง หยิบไม่ได้เหรอ ไม่หยิบไม่ได้ว่ะเจ้าจ่าทำไมวะ
หยิบไม่ได้อ่ะ
หรือผมต้องทำอะไรกับมันเนี่ย
หยิบยังไง
ทำไมหยิบไม่ได้อะ ต้องใช้อะไรมาลากหรือเปล่า ต้องมีอุปกรณ์อะไรในการ ลากพวกมันไหมถ้ามันเราหยิบไม่ได้ถ้าผมฟันอีกมันจะเป็นยังไงวะ ไม่น่ามีอะไรปะ
ไม่ได้ละ
ฟันไม่ได้เลย ฟันไม่ได้ละ อ้าว
มันต้องมีอะไร
ปัญหาต่อไปคือ
มันต้องมีอะไรหยิบอ่ะ
เอาเชือกมามัดมันเหรอ
เชือกเหรอเอาเชือกมามัด เดี๋ยวแป๊บ
ต้องมีเชือกในตัวเหรอ
เดี๋ยวต้อง
ไม่รู้ดิผมกำลังดูว่ามีอุปกรณ์อะไรในตัวเราที่มันเกี่ยวกับเป็นไปได้กับสิ่งนี้
ต้องต้องใช้ความคิดต้องใช้ความคิด
แต่ทำไมต้องลากเอ้ย
เฮ้ยลุง
ใครโดนอะไรวะเนี่ย
ลุงผมจำมันมาได้แล้ว
อ๋อหรือสร้าง อ๋อก็คือสร้างเลยเหรออยู่ใกล้ๆมันแล้วสร้างเลยเหรอใช่จ่าหรือว่ายังไง้
เออโอ ยชักแอคแท็กชักแอคแท็กชักแอคแท็ก
เฮียฉลาม อย่าอย่าอย่ากูทีเดียวกูตายอย่าด้วยอย่าอย่าไปไปวิ่ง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 ไปไม่ได้วิ่งว่ายว่าย
ชัก ชัก วิ่งว่ายว่ายว่ายลุงว่าย
ว่ายว่ายมาแล้วโอเคโอเคน้ำตื้นเริ่มมาไม่ทันโอ้โห ออกมาไอหัวขวานไม่โอ้โห หัวขวานอะไรหัวขวานเอ้ยไม่ใช่หัวค้อนเออ
มาแล้วลุง
พูดอะไรกูเนี่ย
เอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ ผมกลัวมันจะลอยไปเรื่อยดิประเด็นอ่ะ
นี่นี่ไงเอาไว้เอาไว้ตรงเกาะเล็กๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะไหลมาติดตรงนี้พอดีเนี่ยมันจะไม่ไปไกลไปตรงนี้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวแอ่งนี้ในแอ่งนี้เนี่ย
อ่า โอเคโอเค
เออจะติดเลยเออ
อ่า
อ่า มันก็จะติดตรงนี้อ่า
เสร็จปั๊บก็จะสร้างพื้น
ได้ไหมนั่นไง
อ่า
อ่า
เสร็จ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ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 แล้วมันจะมีใบเรือทำใบเรือได้ลุงเราต้องการเชือกเชือกสี่อันเพื่อทำสมอ
ในที่สุดก็ดูเป็นคนติดเกาะขึ้นมาแล้วอ่ะ เออ นี่ไงใบพัดเรือ อ๋อใส่ที่มีหินมีเชือกกันเหรอ
ใช่ใช่
อ่าสมอสมอเชือกสีอันโอเคเดี๋ยวไปหาไปหาไปหา ผมไม่ได้มีสักใบนี่ไงมันคุณทิ้งไว้ตรงนี้ตั้งหลายอันไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ไงมีอีกอันเนี่ยใบเนี่ย
โอ้โหผมว่าใบไม่พอแน่เลยว่ะผมถางสเตียนเลยอะ
ใบปาล์มน้อยอ่ะ นี่นี่ผมเห็นอยู่เดี๋ยวผมผมลองลองดูอ่ะผมได้มาเพิ่มอีกอันนะ
จะได้ถึงสี่ไหมเนาะ
น่าจะถึงนะตอนนั้นอีกสองผมอีกหนึ่งเป็นสามแล้ว เดี๋ยวหาให้ผมมาให้เผื่อบังเอิญแบบนี่ไงเจออีกอันหนึ่งไงถึงถึง เออได้อีกหนึ่ง
มีฝั่งมีฝั่งนู้นอีกอันลุงมีสามแล้วใช่ไหม
มีสองครับมีสองมีสอง
มีสองโอเค
คิดว่าน่าจะมีอีก
ผม
นายลี่นายเพื่อน ยังหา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 
ยังหายังหา
ยังหายังหานี่ไงเจอกัน สามละ
ถ้า
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือดอกอะไรเนี่ย
ไอ้นี่นี่อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็น
อันนี้น่าสนใจว่ะไม่ทำอะไรได้แน่ๆเลยทุกคนผมว่าอาจจะต้องเก็บไว้ จริงๆเราน่าจะมีหีบในการเดินทางนะ
หีบนี่หีบนี่นี่หีบเหรอ
ใช่เราติดแบกไว้หีบหนึ่งเอาไว้ใส่ของ ผมได้ครบแล้วเทพจ่าได้เชือกแล้ว
เชือกครบแล้วเหรอสี่อันเลยเหรอ
ใช่ครบแล้วมา
เออเออมามามาเจ้าเจ้า
ค้าค้าไปแล้วค้าไปแล้วผมอยู่ที่เฮียน กองไฟหายอ๋อไม้ไม้ไม้มันหมดเดี๋ยวค่อยเติม
แล้วก็ลุงหา หินหกก้อน แล้วก็ไม้อันหนึ่ง
โอเค
หิน
จัดให้ผมอะสายฟาร์มเหมือนกัน
โปเตโต้นา ถ้าสมมุติว่าเราทำ สมอได้แล้วอะ แน่ๆลุงเจาะเจาะหินอันนี้ได้ปะ
เออหินไอหินข้างหน้ามันต้องใช้พิมี pickaxe ป่าวะมี pickaxe ครับ
ใช้ขวานเจาะอ๋อ pickaxe
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีทำอยู่นี่ไงจ่าไอ้เจาะหิน
ใช่
ใช้ใบมีดใช้ไม้แล้วก็เชือกนี่ไง อย่างละหนึ่ง แต่เชือกเราผมเก็บไว้ใช้ไอ้ครับไอ้
เออเชือกเก็บไว้ดีกว่า
อะไร
ถ้าเราหาหินไม่เจอ
หินจ๋าหิน
ก็ต้องมีเชือก ผมขาด ต้นไอใบปาล์มสองใบอ่ะ
ทำเชือกใช่ไหมเทพจ่า
ใช่ได้เชือกอันหนึ่งนี่ไงนี่ไงอันหนึ่ง
เออ
ขาดอันเดียว แล้วเราจะได้เชือก
เอาไปทำ pickaxe ไปเจาะหิน
ใช่ถ้าเรามีสมอลุงมันจะมันจะวางใจได้เราก็จะแบบว่าคราฟทิ้งไว้ตรงนี้แล้วเราก็ไปที่อื่นแล้วเราก็ค่อยกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่อย อ่า
แล้วเราก็จะมั่นใจว่าเออมันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่ โอ้สุดยอด
เฮ้ย
คนมันอยาก
เดี๋ยวยัง
คนมันอยากได้อ่ะ
ยังไงมันจะได้อะของมันจะได้
ของมันจะได้อ่ะยังไงมันก็ต้องได้
เทพจ่า
เฮ้ยลงมาละ อะไรลงว่าไง
มันไหลมาเกยตื้นมานี้แล้ววะ
นี่นี่ลุงมามามาผมเจาะหินแล้ว เอาลุง
จอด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 
มันเจาะหินไม่ได้
ฮะ ทำไมอ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันคือเคียวโฮอ่ะ
เอ้า ขุดดินเหรอ
น่าจะเป็นไว้ขุดดินนะ
ขุดดินเหรอ
มันไม่ใช่
เอ้า เราเราไม่ได้อ่านเลยแต่แม่งเห็นรูปหน้าตาพี่แก โอ้มันเอาไว้ทำสวน
pickaxe อยู่ข้างล่างไอ้ควายเออ
เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนไรได้เจอ pickaxe แล้ว
โอ
เพื่อนมานี่เดียวแม่ง
้ย น้อง
เหลือไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องขอ
เคียวโฮ
คนมันจะได้นะ
คนมันจะได้อะนะ
เบเด้ ผมเติมปืนเติมไฟกับเตรียมอาหารแล้วก็
ผมว่ามันก็ลอยอยู่ตรงนั้นแหละเราไปเกาะข้างๆนู่นไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อซากเรือ
ผมว่าทิ้งไว้นี่มันไม่น่าลอยเลยมันติดมันเกยตื้นเลยเดี๋ยวจ้ะ
เออ แต่ประเด็นน่ะคือเราจะเอามันออกมายังไง
นั่นแหละที่ผมบอกว่ามันเกยตื้นแล้วมันจะออกมายังไง
เตะมันออกไปได้อยู่มั้ง
เกมนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยได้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 
ได้ได้เหรอ
มันไหลอยู่เมื่อกี้ผมเห็นมันไหล
เออเออขยับอยู่ขยับอยู่มีขยับมีขยับ ถ้าผมขึ้นไปกระโดดอะกระโดด
อึ๊บ หรือไม่เราก็คราฟเครื่องเรือ
เราเอามาใส่เลย
เรามาใส่เลยแล้วมันก็จะไม่ไปไหนมันก็อยู่นี่
อ่า นี่เลย
ไป
ตายซะมึง
เพราะว่าเราออกเดินทางเลยดีกว่าแบบไปเกาะข้างๆแล้วก็กลับมาใหม่
เดี๋ยวผม อ่าโอเคเดี๋ยว save ก่อน ก่อนเราเดินทางเราต้อง save
ผมเอาค้อนทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน
เอ
ไป
เอ
ฉันเดินทางมาแสนนาน
มา
ตามหาสัตว์ในตำนานมีอะไรกินไหมลุงผมหิวข้าวนิดหน่อย
ย่างทิ้งไว้ ทำไมเนื้อปูออกมาตัวไม่ได้แล้วเนี่ยบาดกันเลยโอเอเนย เนื้อติดในตัว หยิบออกมาจากตัวไม่ได้ เอาอีกแล้วเกมเล่นกูอีกแล้ว ผมมีเนื้อปูเลยกินเนี่ยแต่หยิบออกมาไม่ได้ โถ่เว้ย ไปเลยเว้ย
ลงผมดับ ผมดับกล้องส่องทางไกลไว้ให้ลุงแล้วกัน
กล้องส่องทางไกลงั้นเหรอ อ่ะ เฮ้ย
ยังไง ยังไงลุงพาเรากลับมาที่เกาะนี้ให้ถูกด้วยนะทรัพยากรอยู่เกาะนี้เยอะมาก
ได้มีปัญหามีปัญหา
โอเค
มันจะตรงกับตูดเรือซากเรือพอดีเดะตูดหันไปทางไหนก็ตรงไปทีเดะ
นะผมจะไปเกาะนั้นนะ
อ่ะไปเลย
โอเค
เฮ้ยกล้องส่องทางใกล้
ความไกล
เวน ไม่ต่างจากกูมองเลย
กดไอ้นี่นี่คลิกซ้ายค้างไว้
อ๋อใช้ไม่เป็นนี่เองโธ่เอ้ยด่าอุปกรณ์แม่ง
อ่า <laughs>
นี่มัน bad user นี่หว่า เฮ้ย bad user ชัด ด่าก่อน
ด่าก่อน
ใช้ไม่เป็น โอ้โหแล้วแม่งมาส่องบนเรือซะด้วย ส่องส่องอยู่แม่งหน้าทิ่มทะเลส่องอยู่หน้าทิ่มท้องฟ้า
อ้วกแน่นอน
<laughs> เวลาที่มีเกาะเล็กเกาะน้อยตามท้องทะเลมันติดติดกันนี่แสดงว่ามันเคยเป็นเกาะใหญ่มาก่อนเลยแทบจะ
เอาเหรอเป็นเกาะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออมันเคยเป็นเกาะเดียวกันมาก่อนนะเว้ย
ผมว่าไม่หรอก
ถ้ามันมีพืชถ้ามันมีพืชพันธุ์ชนิดเดียวกันใกล้กันใกล้เคียงกันได้ในบริเวณแต่ละเกาะเนี่ยคือมันห่างไกลกัน มันเคยเป็นเกาะเดียวกันเว้ย
ไม่ใช่ลง
ทำไมวะ
ผู้สร้างเกมมันสร้างเกาะมาทีละอันทีละอันทีละอันให้อยู่ใกล้กัน แล้วก็ให้คนโง่มาเล่นเกมของมัน
อ้าว อ้าวนี่กูโง่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่สถิติที่เราเจอไอ้พวกที่มีหินตรงกลางแม่งมักมีสิ่งมีชีวิต
<laughs> ที่คิดได้แล้วเจ็บเป็นเหรอ
<laughs> ดูผมว่าแม่งมีแน่ๆส่องดูไปสันเดเต้มีอะไรต้อนรับเราไหม
ผมก็เสียวๆอยู่ แล้วลุงเลื่อนลุงเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเลือดเพิ่มมาคิดนึงว่ะเออเลือดเพิ่มมาคิดนึงว่ะกินอาหารกินน้ำได้นอนพัก ขึ้นมานิดหน่อยอุ้ย เอออุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหเทพจ่า มันมารับเราอีกแล้วว่ะ
ผมว่าลุงก็ต้อง
เออ ดูซิว่าเราจะได้โหลดขาผมใหม่ไหม
เอาไปลุงก่อนเลยผมให้เกียรติ
แน่ใจนะมันวนอย่างนี้เลยนะจ่าแน่ใจนะเฮ้ยมันไปแล้วมันไปไปป่ะไปป่ะ
เว็บกูไปละ
ไปแล้วกูไปแล้วไอ้เชี่ยปลากระเบนอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนพิษมันไปแล้วจ่า
อ้า
ว่ายซิ่งเลย ซิ่งเลยจ่าซิ่ง
อ้า
จ่า มันจ่า
อ๋อมาอ๋อมันพาผมเข้าเกาะลุงขอขอบใจมากขอบ
จ่า เออเฮ้ย
ขอบใจ
เอ้าเป็นเพื่อนกันแต่เมื่อไหร่
ขอบใจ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 แหม
เอ้ามันไม่มันไม่ได้กัดคุณเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันพาผมขึ้นเกาะนี่ไง
ไอ้เชี่ยกูมีเพื่อนอควาแมน
สบายเลย
กูไม่ได้ทำไมผมยาวๆโน่ผู้หญิงที่จะได้
ลุง
ฮะ
แบนเดด
เอ้าแบกให้กูทิ้งไว้ที่เกาะ
ชิบหายแล้ว ไอสัตว์
แผลแผลให้เต็มตัวเลยเว้ยเลย
เอาขอเชือกอันหนึ่งขอเชือกขอเชือกหนึ่งอัน
เชือกมีเชือกมีทำไปเด็ดนะทำอะไรเอามาเชือกเชือกไปก่อนเลยไปใช้ไปใช้เลยอ่ะอ่ะอ่ะไปไปหาไปก่อนเลย
ทำแบนเดด เชือกเชือกเชือก แบนเดด
ในบอกก็เพื่อนพาเข้าวะ
เออ
ไม่คุณตัวผมนี่หว่า
เอาเฮ้ยโอ้โห
คุณรู้ว่า
โอ้แซบ
ไงยืดอะไร
แซบแซบ
ยืดอะไรวะยืดอะไรวะ
หยุดหยุดโอ้โห
เออเออ
ไม่ แบนเดดผมแดกเข้าไปเลยนะลูก
เขาให้พันแม่งแดกเข้าไปเลย
แดกเข้าปากไปเลยอ่ะ
เนี่ยทำไมเราเป็น bad user กันแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
เทพจ่ามีปูยักษ์ซ้ายมือ
ปล่อยมันอยู่อะ มันเป็นปู
ผมกำลังมองพื้นนะผมกลัวงูตอนนี้
มันเป็นปูยักษ์แห่งมาดากัสการ์
นี่เราอยู่มาดากัสการ์อะไรเนี่ย
ใช่ตึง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 
เออมีเพลงซะด้วย นี่ไงแผ่นไม้จ้าจ่าเออ
เก็บไว้เก็บไว้
ตอนนี้มีหีบไหมนะ หีบหนี ไม่มี
โอ้โหลุ
จ้า
ง
วิ่งลงน้ำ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 มันมันมันจะได้เดี๋ยว
อ้า อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โดนวะโดนโดนโดนจ้าเราต้องฆ่ามันว่ะจริงไม่งั้นมันไล่เราไม่เลิกนะ
โดนโดนทีนึง
ไอ้หมูเวเนี่ยล่อมันมาล่อมาขอบผมจะล่อมาขอบต้องอยู่ริมน้ำฆ่าแม่มันเป็นตัวอย่างเชือดแม่มันให้ลูกมันดู
โอ้โห แล้วมันมีตัวน้อยด้วย มีใช่ไหม แล้วธนูลงอ่ะ
ว่าอย่าห้าว
ธนู
เดี๋ยวมันเป็นหมูน้ำจ่าลูกมันหมุนในน้ำ
ใช่ใช่ลูกมันหมดอ้า โอ้ยเอาปูกัดกูอีกแล้ว
อ้าว
ลุง ลุงธนูลุงอยู่ไหนอะธนูอะ
คนดีไหม ธนูอยู่เดี๋ยวบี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 ธนูบีธนูบีมามา
อ่ามีลูกเยอะไหม
มีสามลูกมีสามลูก
โอเคจัดมัน
เฮ้ยสามเฮ้ยสามลูกน่าจะพอน่าจะพอแต่มาแล้วมัน
ไม่พออ่ะ เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โดนหนึ่ง โดนสอง
เออโดนสองแล้วยังไง ไอ้
โดนไม่โดนโดนแค่หนึ่งโดนแค่หนึ่งขอโทษโดนแค่หนึ่ง
เออ เออ
ธนูพุ่งขึ้นฟ้าธนูลงน้ำไปแล้ว
อ๋อ
ธนูเก็บธนูเออเออโดนพิษโดนพิษโดนพิษเออเออจ่าเป็นไงวะ
ผมยังได้อยู่ผมผมผมยังได้อยู่ผมยังได้อยู่
ร้องแบบนี้เถอะ เวนเอ้ยโดนปักโดนปลาดาวมีพิษ ก็ดูดิก็ติดเชื้ออีกแล้วเวนเอ้ย หมูไปไหนแล้ว
ผมว่ามันมีพี่พี่แพนที่นี่แหละ
ผมใช้หอกดีกว่าหอกน่าจะแรง นิ่งๆแบบนี้ อ่ะมันตายอย่างนี้ อ้าว
อืม
นี่แทงตูดแทงตูดแสบดากไปทีนึง มานี่เลยมึงเอาหนีดิหนีดิ เอาจะสู้เหรอ
โอ้โอ้โอ้ มา
หอกไปไหนแล้ว
อืมมาสิ เออ
นี่เข้าหน้าเอ อมานี่เลยมึงวิแมงมันโอ้โหพี่มันน่ากินไปตัวมันแมงวันตอมเลยวะมันกินได้ไปในเนื้อหมูตัวนี้เนี่ย
เอ้ยกินได้กินได้กินได้กินกิน
อ่ะแล่เลยแล้วกันอ่ะแล่เลยแล้วกันอ่ะมามาแล่เลยกันได้หนังหมูมา แล่แล่แล้วกัน ผมติดพิษแล้วกูแขนกูแดงแล้ว
โอ้โหทั้งงูทั้งปู
<laughs>
ลง
ฮะ เจ้าจ่ากระซิบแบบนี้ผมรู้เสียวนะ
ผมผมหาพี่พี่แพนให้ลุงอยู่
โอเคอ่ะแล่หนังมาแล้วเราต่อไปเนื้ออ่ะ อ่ะสองชิ้นแล้วอ่ะ ได้สองชิ้นแล้วมันก็กลิ้งลงน้ำไปแล้ว
แม่งเอ้ย
โอ้ได้เนื้อชิ้นใหญ่นะเนี่ยจะเนื้อใหญ่เลย ก็บักเอกไง
เสือกมืดด้วย
ผมมีไฟฉายให้อ่ะ
โอ้ยแถวนี้มีงู ระวังแล้วลุงผมได้ยินเสียงงู
ระวัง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 อ่ะผมส่องให้หญ้ามันสูงนะระวังนะบางทีมันขดอยู่อ่ะ นี่ไงนี่ไงจ่านี่ไง
โอ้โหนึกว่าพี่พี่แพทงูเหรอ นี่ปะพี่พี่แพทอ๋อไม่ใช่
งูมีมีฆ่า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 แม่งเลยไหมจ่าเดี๋ยวมันมากัดเรา
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
มีหอกปลาไหม หอกปลามาปลามันเทพจ่านิ่งๆผมส่องให้นี่ผมส่องให้เนี่ย
ไหนไหนมันอยู่นะ
คุณเห็นปะ
อื
เออ
ม
ตายซะไอ้เวร
หอกหินหอกหิน มาหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวลุงตายหา
เนี่ย
ผมเสือกทิ้งไว้เกาะนู้นนะเด็กพี่พี่แพนน่ะ
ที่กองไว้ใช่ไหม
ใช่
มันผมแบนเดตผมก็ทิ้งไปก่อนแล้วเหมือนกัน
พวกเรานี่มันสายออินชัดๆ
ไฟของผมมันสว่างป่ะคุณเห็นป่ะเห็นเห็นสว่างอยู่นะ
สว่างผมเห็นครับ
เอ้านี่มันอะไรเนี่ย
โอ้ยมี flare gun
เอ้า เฮ้ยจ่านี่ไงวิววิวนี่ที่ผมบอกในหนังเนี่ยอันนี้เลยอันเดียวกันเลย
อะไรเหรอ
วิลสันเนี่ยแคทเวย์อ่ะ
อ๋อ
อันนี้เลยอันนี้เลยรูปนี้เลยบอลนี้เลย
โอ้ยมีเชือกสองอัน
แบบนี้เด้เลย แคทเวย์ชัด
ลงลงลงหาหาไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาสนใจอย่างอื่น
ๆ <laughs> ตื่นเต้นกับแคทสนใจกับวิลสัน อ่าผมสอนให้คุณสอนให้คุณให้คุณดู คุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับพืชพันธุ์แบบนี้ นั่นมันงูขดอยู่ใช่ไหม
ไหนไหน
อ๋อไม่ใช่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  ไม่มีเสียง
เอาเอาจริงๆเลยนะลุง ผมว่าลุงลุง
อ่ะอ่ะ
drop ไฟฉายมาให้ผมดีกว่า
อ่ะให้จ่าไป ที่พืชอะ
อันนี้ flare gun ลุงเอาไป flare gun สองอัน
ติดเชื้อ เดี๋ยวคุณตอบไปไหนวะ
นี่ครับ
อ๋อไปกันโอเคอ่ะ อ่ะไปกันอ่ะโอเค
พี่พี่แพนพี่พี่
อุ้ยปูยักษ์ จ่ามันหันมาหาคุณละ
โอ้
มันเห็นแสงสว่างจากหน้าคุณมันกำลังจะ
ผมว่าเกาะนี้ไม่มี
ปูตามมา
ผมว่าเราออกเรือเลยดีกว่าปะ
แล้ว พายกลับปะ
พายกลับพายกลับ
เราต้องพายกลับกันแล้วแหละ
เราเรามาเกาะนี้เพื่อมาเอาอะไรนะโอ้ย
โอ้ยงูตาย
ชิป
เรามาหา
หายแล้ว poisoning
นี่ไงงานเดียวกันกับผมแน่ๆเลยอยู่ในนั้นอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละที่ผมโดนนั่นแหละโดนไปกันเลย
โอ้โห
เวเลยปูก็มาอีก ไปจะพายกลับไหมล่ะ
เรามาเกาะนี้เพื่อเอาอะไรนะเอาหินใช่ปะ
เออว่ะเรามาหาหินไม่ใช่เหรอจ่าเราถือไปยัง
ไปไป ผมว่าเราไปเกาะอื่นดีกว่า
เกาะที่มันไม่มีทรงแบบนี้ถ้าทรงแบบนี้แม่งมีสิ่งมีชีวิตแน่นอน
ที่คิดได้แล้วเจ็บเป็นเหรอ
ที่คิดได้ที่จะเป็นใช่ใช่มาเป็นเพลงอะ ขออนุญาตแซงนะครับ
คือแซงเลยครับแซงเลยครับเต็มที่เลยครับ
ขออนุญาตโดดขึ้นแพนะครับ เออติดติดติดขออนุญาตโดดขึ้นแพนะครับ นี่ข้างหลังเราเหรอเกาะที่เรามาเกาะข้างหลังเราเลย
เกาะที่เรามาคือเกาะข้างหลัง แล้วเราแล้วเราจะไปทางไหน
ข้างหลังผมเนี่ยอ่า หลังผมหลังคุณ บุญกลับบุญกลับกลับลำกลับลำอ่าบุญขวาได้บุญขวาไปอ่าไปอีก
อันนี้คือเราจะกลับใช่ไหม
อ่าแล้วก็ เอาคือจะไปอ๋อไปเกาะอื่นใช่ไหมถ้าไปเกาะอื่นผมจะได้พาไป
ใช่เราไปเกาะไม่ ผมว่าเราไปเกาะ เกาะหลักเราก่อนเสร็จปั๊บเราก็ออกซ้าย
อ่า ตั้งยาทำยาก่อนไงครับจ่าของเราตรงนั้นไงพี่แพนอยู่นั่นไง
อ่ะ โอเคมีอันหนึ่งมีชัวร์ๆละอันหนึ่ง
อ่าไปเอาพี่แพนทำยารักษาก่อน แล้วเราก็ รอบหน้าเดี๋ยวจะเตรียม อ่ายาติดตัวไปด้วยต้องมีหมอยาแล้วล่ะดูทรง
โอ้โหแล้วตอนผมขึ้นมานะ เจอทั้งฉลาม ทั้งหมูทั้งปูทั้งงู ไม่พอ
เจอทุกอย่าง
ติดพิษอีก เกาะนี้เหรอเกาะเรา
ใช่ครับตอนนี้แล้วก่อนเราเห็นไหมเห็นไฟปะเห็นปะ
อ่าโอเคโอเค
อ่า ไง
อ่าโอเค
เรียบร้อย
ไป
นี่ต้อนรับกลับครับไป ดุ๋ม ตุ๋มพจาเล่ตุ๋มพจาเล่ตุ๋ม
ดูมดูมแล้วมาเจอเลยดูมดู
ตุ๋ม ตุ๋ม เอ้ยถึงก่อนแล้วเว้ยไปถึงปุ๊บ save ปั๊บก่อนเลยจ้าอันดับแรก จะทำอะไร จะประสบการณ์แล้ว save ยับยับผมอะ
พี่พี่แพน
save ไปเลย พี่พี่แพนหน้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยออกมาเป็นมอเตอร์ <chuckles> อ่ะ flare กันทิ้งนี่ไอ้นี่อันหนึ่งอ่าอ่า
อ่ะลุงลุงลุงกินก่อนลุงกินก่อน
อ่ะทิ้ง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 นี่ก่อนใครเลือก
พี่พี่ไอ
อะไรพี่
antidote ลุงกินก่อนเลย
เอตี้โดดอ่ะเอามามา ฮึบ
เออมา
อุ้ย thank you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  แซ่บหลายแซ่บหลาย ดูเทพจ่าดูเนื้อชิ้นนี้ดิเทพจ่าคุณเคยเจอเนื้อใหญ่ขนาดนี้เปล่า
ทำไมไหนโอ้โห ท่าทางจะอิ่ม
<laughs> อิ่มหนำสำราญ นี่แน่เอาไปเอาไปสเต็กว่ะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วนโทมาแฮกเนี่ยไม่ต้องห่วงอร่อยได้เลยนั่นแหละอันเดียวกันพอดีว่าไอ้หมูตัวนี้เป็นหมูไม่เหมือนตัวอื่น
โทมาฮอก
เติมกันอ๋อเติมเรียบร้อยนะโอเคอ่านี่ bandage อยู่นี่ครับจ่าผมวางวางกองกองไว้นี่ดีกว่าเดี๋ยวกองไว้ที่นี่
ผ้า ผ้าเก็บไว้ตรงนี้
เฮ้ยอย่าเรียกว่าเก็บละจ่าเพราะเรียกว่าทิ้งไว้ตรงนี้
ไอ้กินได้ยังอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วให้คือคำว่า cook อ่ะถ้าถ้าถ้ามองที่ชื่อมันแล้วมันมีคำว่า cook ข้างหน้าก็คือกินได้แต่ถ้ายังไม่ขึ้นก็ยังไม่สุก
ไอ้คือมันไหม้แล้วป่ะเนี่ย
ยังยังไม่ไหม้จะไหม้ได้ไงเนื้อชิ้นตั้งใหญ่ มันจะมาสุกกันเร็วๆขนาดนี้ ผมก็หิวเหมือนกันเนี่ย
หนึ่งสองสาม
รอกินน้ำรอแล้วกัน
มีเห็นอยู่สี่ก้อนละ
อ่านะโอเคไม่ติดเชื้อแล้วไป โอเค
แต่ผมติด
ต้องไงหาพีพีแพนให้คุณได้เนี่ย
ใช่ นอนก่อนไหมลุง
ไปนอนเพื่อตื่นมาเนื้อสุกพอดี นอนเสร็จแล้วก็ตื่นมา save รอบนึง
เฮ้ย cooked rack meat นี่ไง
อ่าไม่ อ่าถ้าเป็น cooked อะกินได้เลยครับจ้ะ
เออ โห แซบแซบ
ลองชิมสิเดี๋ยวก่อนกินเป็นไงอ่าไม่มีอะไรกินมับชิมบักเอก โอ้ครึ่งหลอดเหรอเชฟจ่า
แซบแซบแซบ
โอ้หมูยักษ์นี่ครึ่งหลอดเลยเว้ย
นี่เห็นอีกก้อน
ได้การได้การกิสกิกิสเซล save อีกรอบหนึ่งครับหลังจากสถานะร่างกายดีขึ้นแล้วก็ save อีกทีหนึ่ง
เห็นห้าก้อนละ
นี่ เอ้กู save ไปพักแล้วกูบอกเลยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเอ้ยจ่ามันก็โตขึ้นเรื่อยๆไอ้ไอ้หญ้านี่เนี่ยทำเชือกอ่ะมันก็โตใหม่เรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ มันมันโตใหม่เรื่อยๆผมก็ว่าหินมันก็น่าจะแบบ
อ๋อ spawn ใหม่นะ
สปอนเออ
เดี๋ยวของทางไกลเอาไว้นี่ก่อนกองไว้นี่ก่อนอุปกรณ์
เอ้า part นี้ลุงหนึ่งไม่ตายว่ะตายสักหน่อยไหมลุงตายสักหน่อยไหม
ฮะ อะ ทำไมวะ part นี้ผมไม่ตายเหรอวะ
part นี้ลุงไม่ตาย
เอ้ย ก็ผมแล้วผมคือ Secret Timeline
อ๋อเหรออ๋อ
เออไอ้พวกปฏิไอ้ world อื่นของผมเนี่ย โง่ไอ้พวกนี้
โอเคลุง เจอกันเจอกันพอกันพอกัน
โอเค เจอกันเจอกัน
พอกันพอกันโอเคโอเค
พอกันพอกัน part นี้เท่านี้แหละเดี๋ยวตายก่อน
สวัสดีครับ